เอ๊ะ เชื่อแล้ว นายนายอยู่ไหนอะ
ไงจ๊ะ
นายอยู่ไหน
อยู่บนรถค่ะ
ตอนนี้อยู่อีกประมาณกี่นาทีถึง
อีกกี่นาทีถึง
สิง
อ๋อ
ไม่รำคาญกูเหรอ เบื่อกูยังเบื่อกูยัง
ฮะ วอนยูวอน
<laughs> ไปกินอะไรกันน่ะ
คิดดิคิด
คิดให้หน่อยดิ ไม่เอาไม่เอาแบบในห้างอ่ะเอาแบบแถวแถว
ไม่เอาในห้างแล้วสองทุ่มครึ่งแล้วเขาไม่เขาไม่กินกันแล้วน้อง
ก็ก็มันยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าว
พี่ก็ยังไม่กินข้าวเลย
ไม่ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแถวแถวคอนโดพี่ไง
ครับ
แต่ว่าคุณเป็นเจ้าถิ่นคุณก็นึกร้านให้หน่อยสิว่ามันมีอะไรบ้างเออ
คิดจะกินอะไร
ขอมีแอร์ได้ปะ
ขอมีแอร์
ผมมีแอร์ด้วย
ประมาณไหนอะอาหารเช่น
มิชลินห้าดาว
มิชลินห้าดาว
มิชลินมีแค่สามดาว
ไม่ กูอยู่บนคอนโดแล้วตังค์ไม่พอ
ซึ่งเขามีแค่สามดาวด้วย คิดช่องมาหน่อยนะ แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเจอเจอกันคิดคิดโทรคิดบอกพี่ล่วงหน้าสักสิบนาทีได้ไหมก่อนถึง
ได้เอาจริงนะถ้าเกิดพี่ใส่เชิ้ตขาวผมนึกว่าพี่กำลังจะเปิดวงหมอลำเพราะว่าไวนิลที่อยู่ข้างหลังพี่
ก็เฟมัสแล้วทำอะไรก็ได้
แต่ว่าแล้วทำอะไรก็ได้ ครับผม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
เออเดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วเดี๋ยวโทรไปนะนึกนึกร้านแบบเผื่อๆไปให้ด้วยนะ
ได้ครับมีแอร์คิดร้านเผื่อๆเอาต้มปิ้งย่างอาหารจานเดียว
เย็บ
อาหารจานเดียว
ของกันเดียว
โอเคได้ คิดก่อนเจอกันครับ
โอเค รู้เรื่องเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ย มันจะมีไลฟ์ไหนที่ อืม <laughs> มาโดนตามกินข้าวได้ขนาดนี้ <laughs> จริง กล่องสุ่มก็ต้องเปิดร้านข้าวก็ต้องหา <laughs> ได้ทุกคน เพื่อเป็นเพื่อเป็นการไม่รอช้า